มันไงกินไว้ กินที่ไหน ถ่ายบ่ ถ่ายวิดีโอบ่
แกงหน่อไม้เพิ่นนั่นนี่พุ่น ใส่ไก่บักใหญ่ๆ นี่พุ่น โอ้
กินแซ่บแท้
มาได้กินข้าวกับแกงหน่อไม้เอาสิ เต้นมาหา เต้นมาหา น้องบ่ได้ น้องบ่ได้ น้องบ่ได้ฮะ เอาหน่อไม้ให้น้องหน่อยติลูก อยากได้อ่าง เพิ่นว่าบ่มีเงินซื้อ เพราะว่าบ่มีเงินซื้ออ่าง <laughs> ป้าเอ้ย ขอเงินหน่อยเด้อ ซื้ออ่างเด้อ ป้าเมยเด้อ โอนมาให้อเล็กหน่อยเด้อ จัก 100,000 ซื้ออ่างเด้อ ป้อนน้องแน่ ป้อนน้องแน่ คนหูได้มื้อนี้